วันของเขาจริงๆ ได้อยู่คันเดียว โอ้ขึ้นได้วะเนาะ โอ้ หลุด
สวัสดีแฟนๆช่องคนไกลบ้านคือเก่าครับผมมื้อนี้มาตกปลากับ จอร์จคันโกงครับมาติดตามผลงานของจอร์จคันโกงกันเลยครับมื้อนี้เขาเป็นพระเอกคนเดียวเลยไปติดตามกันเลยครับผม
อู้ มันคือดึงแห้งแท้ โอ้ โอ้คันนี้คือหมาใช่ปะ อยู่ปะ โอ้ ใส่อนุบาล เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ ใส่ใหญ่อีกแล้ว โอ้
เจ็บ
โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ สวยงาม
ที่ทำไปน้องผิดที่แต่งกับชายที่บ่เป็นน้องคนแก่
เอาอีกแล้วโอ้ วันของเขาจริงๆ วันของเขาจริงๆ ได้อยู่คันเดียว โอ้ขึ้นได้วะเนาะ โอ้ หลุด หมานจริงๆ หมานอยู่คันเดียว ขึ้นอีกแล้ว เนี่ย พรีเมียมพรีเมียม
สุดยอด
มาแล้วครับ เฮ้ยอย่ามันดีดตายกันนะ ตัวใหญ่วะ โอ้หมานเลยวะ นี่ครับ ใส่พอกินใส่พอกิน สวยสวย สวย <laughs> สวยงามสวยงามสวยงาม
เดี๋ยวไปพอเล่าให้
โอ้ตัวใหญ่อยู่เลย
หอนหอนหอน
สวยสวยสวย สวยงามจริง
ไปเลยว่ายิงซื้ออย่างเฮาบ่าวแค่ลวงบ้านเดือกบัวแค่ลวงแค่นายสองคนเฮาขี่ลาย ขี่ลายก็เลยพายเกยเดินโซ่จะเดินมาแขนก็นำเขาให้สองคนหา
ไปเลยไปเลย
แต่เมาพาหานเพราะว่าเชิญขึ้นมาใส่โซ่สองหาตามองกอง มองกองเมาเราใส่กันส่วนแค่นั้นเปิดอยู่ถึงดาวเอาเรามาดับทุกเดี๋ยวเอ้ยอย่ารอสา กินเหล้ามาสามวันแล้วนะเพื่อนกิน3 เดือน3 ปีจะดีไหม คิด ได้กับไอ้น้องสิเป็น
โอ้สวยงามเหมือนเดิม
จะมาคิดหอด
สุดยอด
คนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า
วันนี้มันครับวันนี้
ไม่เก่าน้องมีได้น้อย
มันมันครับมันมัน
น้องสิคอยเลี้ยง
ใส่งามๆครับ เอา กินอยู่ ขั้นเดียวนี่แหละ
เอาคนสีมาเป็นเคยเยี่ยมพอมาไว้วันขอ ที่สอง
ดูผลงาน
ยามนอนยามนั่ง
โอ้
ยามนอนยามนั่งแล้วมาเป็นบางวันยามอายบ่
สวยงาม สวยงามคือเก่า
สีวงกำลงสมใจคนรอ
ความเดิมกับครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพลังเขาพรอดกว่ารักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเธอเป็นเธอที่เคยราวราวแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปละเปรียบกับสายน้ำชี หัวใจลอยลองจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไม่ไปไม่มีย้ มันสิ้นยามตื่นเขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันสิ้นยามตื่นยามคืนหลับมือเขาก็หลับลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วง
โอ้
คอยเฝ้าห่วงสาว
บ่ายมาไซส์ เริ่มไซส์มินิแล้ว ผลงานครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ เบิ่ง โอ้ ลุกยกบ่ขึ้น <laughs> ยกบ่ขึ้น โอ้ย ปาดโธ่ เอาเบิดบ่นี่ ปาด หมานหมานครับมื้อนี้ หมานหมานหมาน
มาอยู่นิ่ง
หมานคือเก่า มื้อนี้ก็หมานคือเก่า โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องคนไกลบ้านให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนำเด้อครับเด้อ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
ตัวนี้ค่อย